พระเจ้าอโศกมหาราช จอมจักรพรรดิผู้รวบรวมแว่นแคว้นน้อยใหญ่ในอินเดียให้เป็นหนึ่ง จากพระราชาชาตินักรบผู้เหี้ยมโหด สู่ธรรมิกมหาราช พระราชาผู้ยิ่งใหญ่โดยธรรม พบกับอัตประวัติของพระเจ้าอโศกมหาราช จุดเปลี่ยนที่ก่อเกิดเป็นศรัทธาตั้งมั่นในพระพุทธศาสนา ในรายการนานาเทศนา โดยพระครูประหลัดสุวัฒนโพธิคุณ
ก็จะเอาเรื่องสามเณรนิโครธกับพระเจ้าอโศกมหาราชมาเล่าให้พวกเราฟัง ก่อนอื่นเรามาศึกษาดูเรื่องของพระเจ้าอโศกมหาราชก่อนนะ เพราะเราจะได้ฟังบ่อยใช่ไหมพระเจ้าอโศกมหาราชได้ยินอยู่เรื่อยๆเลยว่าเป็นมหาธรรมิกราชา องค์ที่สำคัญมากๆต่อพระพุทธศาสนา พระองค์เป็นกษัตริย์องค์ที่สามในราชวงศ์โมริยะ ถ้าเกิดสันสกฤตจะเรียกว่าราชวงศ์เมาระยะเนี่ย ขึ้นครองราชย์เมื่อสองร้อยสิบแปดปีหลังพุทธกาล หลังจากพุทธเจ้าปรินิพพานได้สองร้อยสิบแปดปี พระองค์ก็เสด็จขึ้นครองราชย์ เรามาดูราชวงศ์โมริยะนิดหนึ่งนะ กษัตริย์องค์แรกที่สถาปนาราชวงศ์โมริยะคือพระเจ้าจันทรคุปต์ แต่ก่อนอินเดียจะแบ่งเป็นแคว้นต่างๆ อย่างในครั้งพุทธกาลก็มีแคว้นใหญ่อยู่สี่แคว้น หนึ่งคือแคว้นมคธ ที่เป็นที่ตั้งของเวลุวนาราม เวลุวันนี่เอง ที่พระเจ้าพิมพิสารปกครองเนี่ย แล้วก็แคว้นที่สองแคว้นโกศล ที่พระเจ้าประเสนที่โกศลปกครอง แล้วก็เป็นที่ตั้งของเชตวันมหาวิหาร กับ บุพารามที่นางวิสาขาสร้าง แล้วยังมีแคว้นที่เป็นที่ตั้งของเมืองโกสัมพีอีก และอวันตีทางด้านตะวันตกอีก มีแคว้นใหญ่สี่แคว้น แคว้นย่อยอีกสิบหกแคว้น กระจายกันอยู่ แต่พระเจ้าจันทรคุปต์ถือเป็นกษัตริย์องค์แรกที่รวมแว่นแคว้นต่างๆในอินเดียเป็นปึกแผ่น แต่ในแผนที่ที่เห็นเนี่ยเป็นแผนที่อินเดียสมัยพระเจ้าโศกนะ เราจะเห็นว่าคลุมอินเดียปัจจุบันนู่นเลยไปถึงปากีสถานเลยไปถึงอัฟกานิสถาน ยังเหลือตอนใต้เป็นติ่งอยู่หน่อยเดียวเท่านั้นเอง คือศรีลังกาแล้วก็ติ่งตอนล่างที่ยังไม่ถึงที่เหลือนี่หมดเลย นี่คือสมัยพระเจ้าอโศกนะ ตอนสมัยปู่คือพระเจ้าจันทรคุปต์เนี่ยยังไม่ถึงขนาดนี้ มาดูว่าพระเจ้าจันทรคุปต์เป็นยังไงเอาแบบย่อๆเฉพาะ point สำคัญประเด็นสำคัญ เริ่มต้น คิดจะ ตั้งตัวเป็นใหญ่ปราบรวมอินเดีย ก็ต้องยึดแคว้นใหญ่ก่อนก็คือแคว้นมคธ ที่เป็นมหาอำนาจยุคนั้น รวมกองทัพได้ลุยเข้าไปตีเมืองหลวงคือเมืองปาตลีบุตรเขาย้ายเมืองหลวงแล้วนะ จากสมัยพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย ย้ายมาอยู่ที่ตรงกรุงปาตลีบุตรแทน เข้าไปตีปั๊บปรากฏว่าแพ้ยับเยินหนีกระเจิดกระเจิงจนกระทั่งเหลือตัวคนเดียวนะ ทหารเนี่ยแตกกระจัดกระจายแตกพ่ายอย่างยับเยินเลย ตอนนี้ไม่ใช่ชิงเมืองแล้วนะ หิว จดจ้องกลัวใครจะรู้ไงคนเราไปสู้กับ พระราชาใช่ไหมแล้วแพ้เขาก็ส่งทหารตามล่าตัวเองก็หนีจนเหลือคนเดียวหิวก็หิวเอ๊ะเหลียวซ้ายแลขวาจะมีใครมาตามจับหรือเปล่า ทำไง ไปซุ่มอยู่ที่กระท่อม ชายป่า เห็นคุณยายแก่ๆคนหนึ่งกำลังทอดขนมเบื้อง หลานก็ยืนอยู่ข้างๆจดจ่อเตรียมจะกินขนมเบื้องจากยาย พระเจ้าจันทรคุปนะจดจ้องแอบมอง ไม่ใช่ชิงเมืองเตรียมจะชิงขนมเบื้อง <laughs> เออเปลี่ยนจากศึกชิงเมืองเป็นศึกชิงขนมเบื้อง <laughs> แค่หิวคนเรานี่เปลี่ยนเร็วเหมือนกันนะ คราวนี้พอคุณยายทอดเสร็จปั๊บก็ส่งขนมเบื้องให้หลานหลานรออยู่นานรับมาปั๊บเป็นไง กัดกล้วมตรงกลางมันก็ร้อนลวกปาก ร้องไห้จ้า ยายก็บอก แกเนี่ยโง่จังไรเหมือนเจ้าจันทรคุปเลย <laughs> จันทรคุปฟังปั๊บเอ๊ะทำไมว่าเราลืมหิวเลยหูผึ่งเลยทำไมว่าเราโง่เนี่ย คุณยายก็พูดต่อขนมเบื้องมันร้อน กัดตรงกลางมันก็ลวกปากแย่ จะกินมันต้องค่อยๆเล็มขอบเข้าไป ค่อยๆเย็นเข้าไปใช่ไหมอืม พอฟังปั๊บเนี่ยจันทรคุปปิ้งเลยใช่ เราเองเพิ่งรวมกองทัพยังไม่เข้มแข็งไปตีเมืองหลวงก็เจอทัพหลวงของพระราชาเราก็เสร็จสิสู้ไม่ได้ มันต้องเล็มขอบเข้าไป ไล่จากเมืองชายแดนไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยนี่คือที่มายุทธศาสตร์ป่าล้อมเมืองลือลั่น ผู้สถาปนายุทธศาสตร์นี่คือคุณยายชายป่าโอ้ เรียกว่าไม่ธรรมดาจบลน่าจะเชิญมาสอนนะเนี่ย <laughs> เท่านั้นเองจันทรคุปนึกขอบคุณคุณยาย หายหิวเลย เกิดกำลังใจใหม่ไปรวม ทหารที่กระจัดกระจายไปตามเก็บทีละคนสองคนค่อยรวมเข้ามาพอได้กองกำลังขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็ไปตีเอาเมืองชายแดนไกลๆที่คนไม่เยอะทหารไม่เยอะชนะก็รวมผู้คนเพิ่มขึ้นแล้วก็ค่อยสะสมกองทัพขยายเล็มขอบเข้าไปเรื่อยๆสุดท้ายตีเมืองปาตลีบุตรแตก ยึดแคว้นมคธได้ แล้วก็ลุกไล่ต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งรวมทั้งอินเดียได้ เกือบหมดเลยเป็นปึกแผ่นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เก่งไหมเอ่ย ก็ เราสังเกตเห็นไหม คนเรานี่นะ สำคัญที่ใจ ถ้าสู้ แล้วแล้วก็ ขนาดจะชิงประเทศชิงเมืองกันเหลือคนเดียวแพ้หรือยัง ถ้าใจยังไม่ยอมแพ้ก็ยังไม่แพ้ แล้วสุดท้ายกลับมาชนะได้เห็นไหม ถ้าหากเหลือทหารล้านคน ยกธงขาวบอกยอมแพ้ แพ้ไหม ต่อให้มีรถถังปืนใหญ่เครื่องบินมีทหารมีอาวุธหมดเลย พอยกธงขาวก็คือแพ้ แต่เหลือคนเดียวไม่ยกธงขาวไม่แพ้ แล้วก็กลับชนะได้ มาองค์ที่สองคือพระเจ้าพิมพิสารก็เป็นลูกของพระเจ้าจันทรคุปต์ แล้วก็มีลูกคนหนึ่งในนั้นคือพระเจ้าอโศกมหาราช ก่อนขึ้นครองราชย์นะ ต้องสู้รบฟันฝ่าฆ่า พี่น้องต่างมารดาเนี่ย เก้าสิบเก้า พระองค์นะ ทั้งพระชายาด้วยเรียบเลยเนี่ย เหลือเฉพาะน้องร่วมสายโลหิต ทั้งพ่อทั้งแม่ คือต่างแม่ตายเรียบ เหลือแต่น้องที่พ่อแม่เดียวกัน เว้นไว้ พระองค์หนึ่ง แล้วขึ้นครองราชย์ จนกระทั่งว่าเขาเรียกว่าเป็นจันทาโศก จันทะคำเดียวกับจันทานเนี่ย จันทะบวกอโศกก็คือจันทาโศกสนธิกัน แปลว่าอโศกผู้โหดร้าย ขนาดนั้นนะ กว่าจะขึ้นมาแล้วทำพิธีปราบดาภิเษกได้เนี่ย ราชาภิเษกเป็นกษัตริย์เต็มตัวต้องรอสี่ปี เพราะชาวบ้านดูว่าโอ้โหโหดมากเลย แต่ว่ารบนี่เข้มแข็งมากนะ ขึ้นมาถึงปั๊บเมืองต่างๆที่เคยยังไม่ครบเนี่ย ไปตามเก็บเรียบ แคว้นกาลิงคะรบแบบสุดๆเลย ศพนี่เกลื่อนจากชายกำแพงเมืองออกไปเนี่ย เกลื่อนกลาดไปหมดเนี่ย นั่นเป็นอย่างนั้น นั่นคืออดีตพระเจ้าอโศกมหาราช เอ่ยชื่อเนี่ยข้าศึกนี่ ขวัญผวาหมด ชาวบ้านก็กลัวหมดเลย แต่จุดเปลี่ยนไม่น่าเชื่อ มาจากสามเณรน้อย องค์หนึ่งนะ นี่สามเณรนิโครธ เดินบิณฑบาตมาอย่างสงบเสงี่ยมสง่างาม พระเจ้าอโศกเนี่ยเห็นปั๊บเนี่ยปิ๊งเลย ที่เราแสวงหาพระอรหันต์ในโลกเนี่ย แล้วพยายามให้อำมาตย์ทั้งหลายไปตามพระอรหันต์มา ก็ไปตามปริพาชกมั่งนักบวชชีเปลือยอสารพัดอย่างมา เอาไหนๆก็มาแล้วก็ถวายอาหาร แต่ดูแล้วไม่ใช่เลย แต่พอเห็นสามเณรปั๊บเนี่ยจากช่องพระแกนหน้าต่างนี่นะ ปิ๊งเลยว่าใช่แล้ว หากจะมีพระอรหันต์ในโลกแล้วก็ต้องสามเณรน้อยองค์นี้แหละ แล้วก็ให้อำมาตย์รีบไปเชิญ นิมนต์สามเณรเข้ามา ส่งไปปั๊บนี่ยังไม่ทันมาถึงนะ ใจจดจ่อหามานาน ส่งแล้วลอกสองไปอีกไปตามมาอีกเนี่ยไม่ทันใจ โอ้โห อยากพบมาก พอได้ฟังธรรมจากสามเณร สามเณรก็มาอย่างสงบนิ่งๆนะ ปกติเจอพระราชาน่าจะตื่นนะ แต่นี่สามเณรอ่าอยู่ในเพศผู้ทรงศีล มีผ้ากสาวพัสอยู่ ไม่ตื่นเลย มาถึงสงบเสงี่ยมสง่างาม พระราชากราบแล้วก็ขอฟังธรรม สามเณรก็แสดงธรรม ฟังจบพระราชาเนี่ย เลื่อมใสปฏิญาณตนเป็นอุบาสกนับถือพระรัตนตรัยตลอดชีวิตเลยเนี่ย สามเณรสอนอะไรเดี๋ยวจะเฉลย โอ้เปลี่ยนพระราชาได้ไม่น่าเชื่อนะ จากจันทาโศกกลายเป็นธรรมาโศก คืออโศกผู้ทรงธรรม แล้วกลายเป็นธรรมิกะมหาราชา แปลว่าพระราชาผู้ยิ่งใหญ่โดยธรรม แล้วพอเกิดศรัทธาในพระรัตนตรัยแล้วนะ พระองค์ประพฤติเนี่ยเป็นแบบอย่างให้กับพระราชาทั้งหลายในยุคต่อมาเลยว่า แม้พระองค์เป็นจอมจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้น แต่ก็เป็นอุบาสกที่นอบน้อมต่อพระรัตนตรัย เมื่อพบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แม้จะเป็นเพียงสามเณรน้อยก็ตาม ให้ความเคารพนอบน้อมตลอด เป็นแบบอย่างให้พระราชาทั้งหลายทั้งโลกรู้ว่าแม้เป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อพบ พระภิกษุสามเณรผู้ทรงศีลก็ต้องให้ความเคารพนอบน้อมอย่างนี้ แล้วพระองค์เป็นคนมองการไกลว่าต้องการให้สิ่งนี้เนี่ย เป็นแบบอย่าง กับ คนรุ่นหลังด้วย พระองค์บอก ข้าแต่พระคุณเจ้าทั้งหลาย พระคุณเจ้าย่อมตระหนักดีแล้ว ถึงความศรัทธาและเคารพ ที่โยมมีต่อพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสงฆ์เจ้า ถ้าทำเฉยๆคนยุคนั้นรู้ เดี๋ยวคนยุคหลังจะไม่รู้ จารึกเอาไว้ด้วย เป็นหลักฐานคนจะได้เอ๊ะเป็นยังไงนะไปศึกษาจะได้แจ่มกระจ่าง หวังผลทั้งตนเอง แล้วเป็นทิฏฐานุคติต่อชนรุ่นหลังด้วย และยังจารึกไว้ว่า พระคุณเจ้าผู้ควรแก่การเคารพทั้งหลาย สิ่งใดที่พระบรมศาสดาของเราได้ตรัสสอนไว้ สิ่งนั้นย่อมเป็นไปด้วยดี และย่อมเหมาะสมทุกประการ แสดงว่า ต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ใจของพระเจ้าอโศกเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีความสงสัยใดๆ สิ่งใดที่พระองค์ตรัสไว้นะ สิ่งนั้นย่อมเป็นไปด้วยดี และย่อมเหมาะสมทุกประการ เป็น standard มาตรฐานที่เอาไว้ตัดสินเรื่องอื่นได้หมดเลย นี่คือใจของพระเจ้าอโศก เป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่มีราชกิจเยอะนะแต่หนึ่งเดือนเนี่ยสมาทานศีลแปดสิบสี่วัน แล้วก็ตั้งใจฟังธรรมปฏิบัติธรรมเป็นพิเศษปกติทุกวันทำอยู่แล้วนะ แต่เดือนสิบสี่วันก็คือครึ่งเดือนนะใช่ไหม เรียกว่าอย่างยิ่งยวดเลยนุ่งขาวห่มขาวถือศีลอย่างจริงจังเนี่ยเป็นต้นแบบอุโบสถศีลเนี่ย แล้วก็ตั้งใจฟังธรรมปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่พระราชาทำอย่างนี้อำมาตย์ทั้งหลายทำไหม ประชาชนทำไหม ทำทั้งแผ่นดินเลย วางรากฐานธรรมเนียมชาวพุทธไว้อย่างดีเยี่ยมเลย แล้วก็จารึกคำสอนพุทธเจ้านะลงในศิลาจารึก ในดินแดนต่างๆทั่วแว่นแคว้นอยู่ในแถบไหนจารึกด้วยภาษาในแถบนั้นนะ เนื้อหาเหมือนกันแต่ว่าภาษาที่ใช้ใช้ในถิ่นนั้นๆให้ประชาชนได้ศึกษาปฏิบัติ เป็นพระบรมราชโองการเขาเรียกว่าจารึกอโศกเนี่ย ในแง่หลักฐานประวัติศาสตร์ของอินเดียนะจารึกอโศกถือเป็นหลักฐานที่เก่าที่สุด ที่คงอยู่เป็นลายลักษณ์อักษรถึงปัจจุบัน พระไตรปิฎกในยุคแรกท่องด้วยมุขปาฐะ ท่องจำรุ่นต่อรุ่นไม่ได้จารึกเป็นอักษร แต่จารึกอโศกเป็นอักขระเป็นครั้งแรก พระไตรปิฎกมาจารึกเป็นอักษรประมาณสี่ร้อยกว่าปีหลังพุทธกาล นี่มาอย่างนี้ เห็นใครอยากจะรู้อินเดียเป็นยังไงให้รู้แบบชัดๆจะๆก็ต้องเอาหลักฐานชั้นหนึ่งคือศิลาจารึกที่จารึกในยุคนั้น คือถ้าอย่างอื่นใบลานยังเขียนลอกรุ่นต่อรุ่นใช่ไหม ยังมีโอกาสว่าลอกมาแล้วเอ๊ะยังบางอาจจะตกสระอีสระอีไปบ้างแต่จารึกอโศกมันอยู่ในหินน่ะ จารึกยังไงก็อยู่อย่างนั้นมาตลอด สองพัน กว่าปีเป็นหลักฐานที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์สำคัญที่สุดเนี่ย แล้วบทสำคัญบทหนึ่งที่พระองค์จารึกไว้ก็คือบทที่สามเณรนิโครธสอนพระเจ้าอโศก นี่สามเณรน้อยนะไม่สอนยาวสอนพระราชาผู้มีปัญญาเนี่ยบอก ความไม่ประมาท เป็นทางไปสู่ความไม่ตายความประมาทเป็นทางไปสู่ความตาย ผู้ไม่ประมาทชื่อว่าย่อมไม่ตาย ผู้ที่ประมาทเป็นเหมือนคนที่ตายแล้ว เราก็ฟังคุ้นๆนะแต่เราเคยตรองว่าเอ๊ะแล้วมันหมายถึงยังไงเนี่ยเราก็ทราบว่าคำสอนพระพุทธเจ้าประมวลรวมทั้งหมดเนี่ยเหลืออยู่คำเดียวคือไม่ประมาทใช่ไหม ในปัจฉิมโอวาทเนี่ย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ไม่ประมาทคืออะไรคือประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน เห็นความไม่ประมาทในที่นี้เนี่ยที่ว่าเป็นทางไปสู่ความไม่ตายคืออะไร ก็คือการบำเพ็ญประโยชน์ตน ได้แก่ ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศล ทานศีลภาวนา และประโยชน์ท่านก็คือ การเผยแผ่ธรรมะ ให้บุคคลทั้งหลายได้ศึกษาธรรมะตามไปด้วย เผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ยใครทำอย่างนี้ชื่อว่าไม่ประมาท แล้วเป็นทางสู่ความไม่ตายคืออะไรเอ่ย ไม่ตายสุดท้ายจริงๆก็คือว่า บรรลุพระนิพพาน นั่นคือการไม่เวียนว่ายตายเกิดอีก ใครที่บำเพ็ญประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลทั้งของตัวเองด้วย แล้วชวนคนอื่นทำด้วย นี่แหละเป็นทางไปสู่ความไม่ตาย ส่วนความประมาทเป็นทางไปสู่ความตาย คือใครที่ไปผิดศีลผิดธรรมนะ ผิดศีล ยุ่งอบายมุข แล้วยิ่งไปด่าว่าพระภิกษุผู้ทรงศีล อันตรายไหม อันตราย ยุคออนไลน์อันตรายไหม อันตรายมาก เผลอแป๊บเดียวเนี่ย forward ไปเมลแชร์ไปเนี่ย โอ้โห ไปถึงคนร้อยคนก็บาปร้อยเท่า พันคนก็บาปพันเท่า น่ากลัวไหม อืม เห็นแล้วเนี่ยหวาดเสียวแทนจริงๆเลยเนี่ย เหมือนจับงูพิษที่เขี้ยวเลยนะเนี่ย ให้เราไปจับเขี้ยวงูเห่างูจงอางที่เขี้ยวเนี่ยมันน่ากลัวไหม แต่คนที่ ตำหนิ ว่าใส่ร้ายพระภิกษุผู้ทรงศีลเนี่ย น่ากลัวยิ่งกว่านั้น เพราะว่าจับงูเห่า งูจงอางที่เขี้ยวเนี่ยตายก็ตายในชาตินั้น แต่ว่าไปตำหนิภิกษุผู้ทรงศีลแล้วแล้วก็ ลงอบาย นั่นน่ะคือทางไปสู่ความตายอีกยาวเลยเนี่ย ผู้ไม่ประมาทชื่อว่าย่อมไม่ตาย คนไหนไปประมาทรู้แล้วว่าคนนี้เนี่ยอนาคตรุ่ง คือไม่ตายจากคุณงามความดีเลย ปลอดภัยในวัฏฏะสงสาร ซึ่งน่ากลัวมาก ส่วนผู้ที่ประมาทก็เป็นเหมือนคนตายแล้ว คือตายไปจากการสร้างความดี ลงอบายไปยาวนาน พอหลุดขึ้นมาได้ปั๊บ มันชิงมาเกิดเนี่ยใช่ไหม ไม่ใช่เชิญมา พอโผล่พรวดขึ้นมาปั๊บ ก็อยู่ในตระกูลต่ำ ยากจนข้นแค้นลำบาก แล้วเกิดในยุคไม่มีพระพุทธศาสนา มีใครสอนไหม ไม่มี เดี๋ยวก็ไปทำบาปอีก ทำบาปแล้วไปไหน ตกนรกอีกแล้ว ขนาดกว่าจะรอดมาเป็นคนได้เนี่ยยากยิ่งกว่าเต่าตาบอดดำผุดดำโผล่ในทะเลแล้วหัวสมห่วงอีกนะ แต่หลุดขึ้นมาได้ปั๊บ เดี๋ยวก็ลงไปอีกรอบแล้ว ยาวโผล่ขึ้นมาอีกปั๊บ ลงไปอีกแล้วเนี่ย น่ากลัวไหม เนี่ย ผู้ที่ประมาท เป็นเหมือนคนที่ตายแล้ว พระเจ้าโศกฟังสั้นๆ แต่มันซึ้งไปถึงใจเลย เพราะเป็นผู้มีบุญมีปัญญา ให้จารึกลงในศิลาจารึก แล้วก็เป่าประกาศไปทั้งแผ่นดินเลยเนี่ย นับแต่ที่ได้พบสามเณรนิโครธ เกิดศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแน่นแฟ้นแล้ว พระเจ้าอโศกทรงเลิก การแผ่ขยายอำนาจด้วยการลบราฆ่าฟัน จากที่ขนานนามว่าจันทาโศกอโศกผู้โหดร้ายนะ โหดจริงๆเนี่ยสุดๆเลย เปลี่ยนมาใช้นโยบายธรรมวิชัย แปลว่าชัยชนะแห่งธรรม ชนะด้วยธรรม แล้วพระองค์ประกาศเลยว่า พบแล้วว่าชัยชนะด้วยธรรมเป็นชัยชนะที่ยั่งยืนที่สุด ใช้อาวุธใช้ความโหดร้ายเลย ต่อให้ยิ่งใหญ่เท่าไหร่ตายแล้วก็ไม่ยั่งยืน ตัวเองเนี่ยอยู่ไม่ค้ำฟ้าอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะ อาณาจักรเองก็จะไม่ยั่งยืนด้วย ใช้ความโหดแล้วก็ไม่ยั่งยืน แต่ขยายด้วยธรรมะเนี่ยพระองค์บอกว่าอาณาจักรของพระองค์จะคงอยู่ ยั่งยืนนานตราบชั่วฟ้าดินสลาย แล้วก็เป็นอย่างนั้น พระองค์ขยายไปด้วยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เผยแผ่พระพุทธศาสนาไปตลอดแว่นแคว้นเลยนะ แล้วนานาอารยประเทศด้วยส่งไปทั่วเลย ประเทศไทยตอนนี้ก็ยังถือว่ายังเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรธรรมวิชัยของพระเจ้าอโศกอย่างนี้ เพราะว่าสมณทูตที่พระองค์ส่งมาเผยแผ่ในแดนสุวรรณภูมิ ทำให้พุทธศาสนาปักหลักมั่นในประเทศไทย ตราบใดยังมีพระพุทธศาสนาอยู่ในไทยในพม่าในลาวในกัมพูชาในดินแดนทั้งหลายที่พระองค์ส่งไป นั่นก็ถือว่าอาณาจักรของพระองค์ยังคงอยู่ ยั่งยืนไหม ยั่งยืนกว่ากันเยอะเลยเนี่ย ทรงส่งสมณทูตไปเก้าสายเลยนะ ลูกชายสุดที่รักลูกสาวสุดที่รักบวช ลูกชายก็เป็นพระมหินเถระ ลูกสาวพระราชธิดาก็เป็นพระนางสังฆมิตราเถรีเป็นพระอรหันต์ทั้งคู่ แล้วส่งลูกชายเป็นผู้นำคณะไปเผยแผ่ที่ลังกา ทำให้พระพุทธศาสนาปักหลักมั่นในลังกาสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน โอ้โหมีการอาราธนาเอากิ่งของพระศรีมหาโพธิ์ไปปลูกในลังกาปกติเราตอนต้นไม้เอากิ่งมาปักลงในพื้นก็ขึ้นเป็นต้นใหม่ใช่ไหม แต่ต้นโพที่ลังกาเนี่ยต้นพระศรีมหาโพธิ์แปลกนะ เอากิ่งไปแล้วเนี่ยพอลงดินปั๊บโตขึ้นมาเป็นกิ่ง ไม่ได้เป็นต้นโพนะเป็นกิ่งโพขึ้นเฉียงเฉียงเป็นก็เป็นกิ่งไม้แต่กิ่งใหญ่เบ้อเร่อเลยแล้วขึ้นขึ้นมาเนี่ยแปลกไหม เออ แล้วที่พระนางสังฆมิตราตามพระพี่ชายไปลังกาต่างๆเรื่องราวก็มีอยู่ในคัมภีร์นะ คนบางคนคิดว่าสงสัยเป็นเรื่องแต่ง ต่อมา ไปค้นพบภาพแกะสลักที่ประตูทางเข้าศาลจิเจดี ซึ่งเก่าแก่มาก สองพัน กว่าปีมาแล้ว ลักษณะเป็นรูปครึ่งวงกลมเหมือนกับธรรมกายเจดีย์เลย ศาลจิเจดีย์เนี่ย ตรงซุ้มประตูทางเข้ามีรูปจารึกนะเป็นเหตุการณ์ที่พระนางสังฆมิตราไป ลังกาเหตุการณ์ที่มีการอัญเชิญกิ่งพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยไปปลูกที่ลังกา พระโสนพุตระมาสู่สุวรรณภูมิ รวมถึงไทยด้วย ทำให้พระพุทธศาสนาปักหลักมั่นในไทยถึงปัจจุบันรวมพม่ารวมลาวรวมกัมพูชา ทั้งแถบดินแดนนี้เลยเนี่ย งั้นเรามาดูว่าสามเณรนิโครธสามเณรน้อยองค์เดียวนะไม่เกิดอะไรขึ้นมา หนึ่งคือสงครามในอินเดียสงบเลย รบกันอยู่รบราฆ่าฟันกันสนั่นหวั่นไหวตายกันทีเป็นแสนๆเลยนะ เปลี่ยนใจพระราชาได้ปั๊บ สงครามสงบ ประชาชนอยู่อย่างร่มเย็น พระพุทธศาสนามั่นคงขยายไปทั่วอินเดีย และยังขยายไปดินแดนต่างๆอีกด้วย ทั้งลังกาสุวรรณภูมิไทยอัฟกานิสถานเอเชียกลางส่งไปทั่วเลยเนี่ย สามเณรเพียงรูปเดียวนะ สามารถสร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่ต่อพระพุทธศาสนาและชาวโลกได้ขนาดนี้ ทำให้นึกถึงโอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสว่า อย่าดูหมิ่นกษัตริย์ว่ายังเยาว์นะอเล็กซานเดอร์มหาราชอายุยี่สิบเศษๆเท่านั้นเองเนี่ยเป็นอเล็กซานเดอร์ the Great ซะแล้วอเล็กซานเดอร์มหาราชยกทัพไปปราบหมดเลย ทั้งมาซิโดเนียทั้งกรีกทั้งเปอร์เซียจนมาถึงอินเดียเนี่ย ดูเบาไม่ได้ อย่าดูหมิ่นงูพิษว่าตัวเล็ก กัดเนี่ยตายนะ เพราะฉะนั้นอย่าดูหมิ่นงูพิษว่าตัวเล็ก อย่าดูหมิ่นไฟว่าเล็กน้อยไม้ขีดก้านเดียวพลึบเผาเมืองได้ไหม ได้เลย แล้วก็อย่าดูหมิ่นสมณะว่ายังหนุ่ม พูดเพราะๆว่ายังเด็กนะเคยมีคนเข้าวัดไปเห็นสมณะน้อยน่าเอ็นดูเอามือจับศีรษะท่าน จับเล่นเนี่ยเออทักทายนึกว่าเป็นเหมือนกับเป็นลูกเนี่ย เจ้าบอก อย่าจับงูพิษที่เขี้ยวนะเพราะสมณเณรนี้เป็นสมณเณรอรหันต์ ทำเป็นล้อเล่นไปนะเนี่ยดูเบาไม่ได้ ได้สมณเณรที่มีหัวใจเด็ดเดี่ยว แม้เพียงองค์เดียวก็มีผลมหาศาลจะว่าแต่เป็นหมื่นเป็นแสนองค์ สามเณรนิโครธเอ่ยสามเณรคุณานันทะเอ่ยยังจำได้ไหมเอ่ย คนเดียวสามารถพลิก พระพุทธศาสนาในศรีลังกากลับฟื้นคืนมาได้เลยเนี่ย